ยินดีต้อนรับสู่ เรื่องเล่าในเงามืด คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรงและบีบคั้นอารมณ์ ตามรอยเรื่องราวของ บาปกรรม ฆาตกรรม และการสืบสวนสอบสวน ขอย้ำว่าเหตุการณ์และตัวละครเป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในชีวิตจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เตรียมใจของคุณให้พร้อม แล้วฟังไปพร้อมกัน
เสียงลมหวีดหิวที่ดังลอดเข้ามาในปล่องลิฟต์ คือเสียงเดียวที่ยืนยันว่าผมยังไม่ได้หูหนวก ตัวเลขดิจิทัลสีแดงบนหน้าปัดลิฟต์ลดระดับลงอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย ชั้น B1 B2 B3 หูของผมเริ่มอื้ออึงเพราะแรงดันอากาศที่เปลี่ยนไป ผมชื่อวิน นักศึกษาฝึกงานปีสุดท้ายที่โชคดี หรืออาจจะโชคร้ายที่สุดที่ได้รับเลือกให้เข้ามาฝึกงานในสถานที่ลับสุดยอดแห่งนี้ The Ark ศูนย์วิจัยชีวภาพระดับ 5 ที่ตั้งอยู่ลึกลงไปใต้หุบเขาเกือบ 1 กิโลเมตร ที่นี่ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีแสงตะวัน มีแต่แสงไฟนีออนสีขาวโพลนที่สว่างจ้าตลอด 24 ชั่วโมง และอากาศที่เย็นเฉียบ เย็นจนเหมือนอยู่ในห้องดับจิต ติง เสียงสัญญาณลิฟต์ดังขึ้นเมื่อถึงชั้น B5 ชั้นที่ลึกที่สุด ประตูเหล็กกล้าหนาเกือบฟุตค่อยๆเลื่อนเปิดออกช้าๆ ครืด สิ่งแรกที่พุ่งเข้าปะทะหน้าผมคือกลิ่น ไม่ใช่กลิ่นเหม็นอับ แต่เป็นกลิ่นที่สะอาดเกินไป กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่เข้มข้นจนแสบจมูก ผสมกับกลิ่นโอโซนจางๆ จากเครื่องฟอกอากาศราคาแพง ทางเดินข้างหน้าทอยาวสีขาวสะอาดตา เงียบเฉียบจนได้ยินเสียงรองเท้าผ้าใบของผมบดกับพื้นยาง เอียด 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 มาช้าจังนะพ่อหนุ่ม ตื่นเต้นจนฉี่ราดกางเกงหรือไง เสียงทุ้มลึกดังขึ้นจากด้านหลังทำให้ผมสะดุ้งสุดตัว ผมหันขวับไปเจอชายวัยกลางคนในชุดกาวสีขาวสะอาด ใส่แว่นตากรอบหนาเตอะ ด็อกเตอร์สมยศ หัวหน้าทีมวิจัยผู้บ้างานและเคร่งครัด แกยืนกอดอกมองผมด้วยสายตาตำหนิปนขบขัน <laughs> ก็สมควรแล้ววิน วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะ ด็อกเตอร์สมยศเดินนำผมเข้าไปในห้องควบคุมหลักพลางพูดต่อ มนุษย์เราพยายามเอาชนะความตายมาเป็นพันปี ทั้งเล่นแร่แปรธาตุ ทั้งสวดอ้อนวอนพระเจ้า แกหยุดเดินแล้วหันมาจ้องหน้าผม แต่วันนี้ด้วยโปรเจกต์ลาซารัส เราจะไม่ต้องกราบไหว้ใครทั้งนั้น เราเดินผ่านประตูกระจกนิรภัย3ชั้น เข้าสู่โซนแลบทดลอง ตรงกลางห้องโถงขนาดใหญ่ มีตู้กระจกทรงกระบอกตั้งตระหง่านอยู่ ภายในตู้นั้นมีร่างของชายคนหนึ่งถูกมัดตรึงไว้กับเตียงเหล็ก สายระโยงระยางนับสิบเส้นเจาะเข้าไปตามร่างกายของเขา นั่นคือ Subject 0 หรือตัวอย่างหมายเลข0นักโทษประหารคดีข่มขืนต่อเนื่อง5ศพที่ยอมบริจาคร่างกายแลกกับการยกเว้นโทษตาย แต่ดูเหมือนสิ่งที่เขากำลังจะเจออาจจะเลวร้ายกว่าความตายเสียอีก ร่างของเขาผอมแห้งจนเห็นซี่โครง แต่ดวงตากลับเบิกโพลงกลอกไปมาด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามดิ้น แต่สายรัดข้อมือแน่นหนาเกินไป กึก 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 พร้อมไหมวิน ด็อกเตอร์สมยศถามผม ขณะที่มือของแกวางอยู่บนปุ่มสีแดงขนาดใหญ่ที่แผงควบคุม ผมกลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผาก เหงื่อเย็นๆไหลซึมเต็มฝ่ามือ ครับ ครับ พร้อมครับ ด็อกเตอร์สมยศแสยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ผมดูไม่ออกว่ามันคือความมั่นใจหรือความบ้าคลั่งกันแน่ ดี งั้นเริ่มการฉีดซีรั่มลาซารัสเข้าสู่กระแสเลือดใน 3 เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นเป็นจังหวะหัวใจของผม ตีด ตีด 2 ผมจ้องมองไปที่ร่างในตู้กระจก รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ เหมือนกับว่าเรากำลังเปิดประตูที่ไม่ควรจะเปิด 1 เริ่มการฉีด ฟู ของเหลวสีเขียวสะท้อนแสงไหลผ่านสายยางใส พุ่งตรงเข้าสู่เส้นเลือดดำที่คอของนักโทษคนนั้น ร่างของเขากระตุกเฮือก ดวงตาเหลือกถลนขึ้นไปข้างบนจนเห็นแต่ตาขาว ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง ความเงียบเข้าปกคลุมห้องแลบ กราฟชีพจรบนจอมอนิเตอร์กลายเป็นเส้นตรง ตีด ล้มเหลวระวิน ผมกระซิบถามเบาๆ แต่ยังไม่ทันที่ด็อกเตอร์สมยศจะตอบ จู่ๆเส้นกราฟที่นิ่งสนิทก็พุ่งสูงปรี๊ดจนทะลุเพดานจอ ตีด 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 ร่างในตู้กระจกเริ่มบิดงอ กรอ
เสียงกระดูกสันหลังหักลั่นสนั่นตู้ ไหล่ทั้งสองข้างของเขาบิดหมุนไปด้านหลังในมุมที่มนุษย์ทำไม่ได้ และเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากปากของเขา มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป
ปิดระบบ ด็อกเตอร์ครับ ปิดระบบเดี๋ยวนี้ ผมตะโกนแข่งกับเสียงสัญญาณเตือนภัยที่ดังก้องไปทั่วห้องแล็บ ตืด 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 แต่ด็อกเตอร์สมยศครับยืนนิ่ง มือของแกเกาะแน่นอยู่ที่กระจกนิรภัย ดวงตาเบิกกว้าง จ้องมองภาพสยดสยองตรงหน้าด้วยความหลงใหล ไม่ อย่าปิด ดูสิวิน ดูความมหัศจรรย์นั่น ในตู้กระจกเบื้องหน้า ร่างของนักโทษคนนั้นกำลังฉีกขาดจากภายใน กรอบ แกรก เสียงกระดูกซี่โครงหักทิ่มทะลุผิวหนังออกมาทีละซี่ ทีละซี่ เลือดสีแดงสดพุ่งกระฉูดเปรอะเปื้อนกระจกตู้ด้านในจนแดงฉาน แต่เขากลับไม่ตาย กล้ามเนื้อทั่วร่างของเขาเริ่มขยายตัวอย่างบ้าคลั่ง เส้นเลือดสีดำปูดโปนขึ้นมาตามแขนและคอ เหมือนมีหนอนนับร้อยตัวกำลังชอนไชอยู่ใต้ผิวหนัง ผิวที่เคยเป็นสีเนื้อ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาซีด และแข็งกระด้างเหมือนเปลือกไม้ เสียงคำรามของมันต่ำลง และแตกพราเหมือนสัตว์ป่า ค่าชีพจรทะลุ 10,000 แล้วครับด็อกเตอร์ หัวใจเขาจะระเบิดแล้ว ผมมือสั่นระริก พยายามจะเอื้อมมือไปกดปุ่มหยุดฉุกเฉิน แต่ด็อกเตอร์สมยศปัดมือผมออกอย่างแรง เพี้ย อย่าเสือก นี่คือการวิวัฒนาการ พระเจ้ากำลังจะถือกำเนิด แกตะคอกใส่ผม น้ำลายกระเด็น ทันใดนั้นเอง ทุกอย่างก็เงียบลง ร่างในตู้กระจกหยุดดิ้น คอของมันพับตกลงมาที่หน้าอก แขนขาที่บิดเบี้ยวห้อยต่องแต่ง เสียงสัญญาณชีพเงียบไป ควันเย็นๆจากระบบระบายความร้อนลอยคลุ้งอยู่รอบตู้ ผมถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ขาแข้งอ่อนจนแทบจะทรุดลงกับพื้น จบ จบแล้วใช่ไหมครับ ด็อกเตอร์สมยศค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ตู้กระจก แกแนบพระผากลงกับกระจก หมายเลข 0 ได้ยินผมไหม ตึก ตึก เสียงหัวใจ มันดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันช้าและหนักหน่วง ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ วินาทีที่ผมสบตากับมัน เลือดในกายผมเย็นเฉียบจนเป็นน้ำแข็ง ดวงตาคู่นั้นไม่มีตาดำ ไม่มีตาขาว มีแต่สีแดงฉานเหมือนเลือดที่กำลังเดือดพล่าน มันแสยะยิ้มจนปากฉีกไปถึงใบหู เผยให้เห็นฟันที่งอกยาวออกมาเหมือนใบมีดโกน และมันก็จ้องมองมาที่ด็อกเตอร์สมยศ ปัง มันกระแทกกระจกเต็มแรง เฮ้ย ด็อกเตอร์สมยศผงะไหลหลังล้มตึง กระจกนิรภัยกันกระสุนเริ่มมีรอยคร้าวเป็นทางยาว เปรี้ย เปรี้ย ผมตะโกนสุดเสียง หนีครับด็อกเตอร์ กระจกเอาไม่อยู่แล้ว แต่มันสายไปแล้ว เพลง เศษกระจกนับล้านชิ้นระเบิดออกมาพร้อมกับร่างของอสุรกายตัวนั้น มันกระโจนเข้าใส่ด็อกเตอร์สมยศเหมือนเสือตะปบเหยื่อ และสิ่งแรกที่ผมเห็น คือมือของมันที่มีกรงเล็บยาวเฟื้อย ทะลุผ่านอกเสื้อกาวของด็อกเตอร์สมยศออกไปด้านหลัง อากช่วยด้วย เสียงดังตรงไปนั่น เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วคอนโซลควบคุม และบางส่วนกระเด็นมาโดนหน้าผม มันไม่ใช่เลือดสีแดง แต่มันเป็นเลือดสีดำข้นคลักที่มีความร้อนระอุ ผมยืนตัวแข็งทื่อ ขยับไม่ได้ ขณะที่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น หันหน้าเปื้อนเลือดมามองผม แล้วส่งเสียงคำรามที่ฟังดูเหมือนเสียงหัวเราะ <laughs>
วิ่ง วิน วิ่ง เสียงตะโกนของใครบางคนดึงสติผมกลับมา ผมดีดตัวผึงออกจากจุดที่ยืนอยู่ทันที เสี้ยววินาทีเดียวกับที่กรงเล็บมรณะฟาดลงมาที่พื้นตรงนั้น ตูม พื้นคอนกรีตแตกกระจุยเป็นหลุมลึก เศษปูนกระเด็นบาดหน้าผมจนเลือดสิบ ผมใส่เกียร์หมา วิ่งหน้าตั้งไปที่ประตูนิรภัย เปิดสิวะ เปิดเร็วๆ ผมทุบปุ่มเปิดประตูรัวๆ มือไม้สั่นไปหมด เสียงหายใจของผมดังแข่งกับเสียงไซเรนฉุกเฉินที่แผดเสียงดังลั่นทั่วทั้งชั้น วิว วิว คำเตือน พบการรั่วไหลของสารชีวภาพอันตราย เริ่มระบบกักกัน ทันทีที่ประตูเหล็กเลื่อนเปิด ผมพุ่งตัวออกไปที่โถงทางเดิน แต่ภาพที่เห็นตรงหน้ามันคือนรกชัดๆ นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ที่อยู่ข้างนอกกำลังวิ่งหนีตายกันอลหม่าน บางคนสะดุดล้ม บางคนถูกเหยียบ กรีด อย่าเข้ามา เสียงกรีดร้องของผู้ช่วยสาวคนหนึ่งดังขึ้น ผมหันกลับไปมอง เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น มันไม่ได้วิ่งตามผมมา แต่มันกำลังปีนขึ้นไปเกาะอยู่บนเพดาน เหมือนแมงมุมยักษ์ น้ำลายยืดเหนียวหนืดหยดลงมาจากปากของมัน พอ มันพ่นของเหลวสีเขียวเข้มใส่หน้านักวิทยาศาสตร์ชายคนหนึ่ง ที่กำลังจะวิ่งผ่านใต้ตัวมันอ้า ตาฉันแสบ ช่วยด้วย ชายคนนั้นดิ้นพลาดพลาดเอามือกุมหน้า ควันสีขาวลอยโขมงขึ้นมาจากผิวหนังของเขา กลิ่นเหม็นไหม้เหมือนเนื้อย่างผสมพลาสติกไหม้ไฟ ลอยคลุ้งไปทั่ว ซา ซา เลือดของมันเป็นกรด ผมไม่รอให้มันหันกลับมาทางผม ผมวิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าโซนเก็บสารเคมี สายตาเหลือบไปเห็นป้าย ห้องเก็บสารเคมีอันตราย นั่นแหละที่ซ่อนเดียวของผม ผมพุ่งเข้าไปในห้องแล้วกระชากประตูล็อกทันที ปัง กริก ผมทรุดตัวลงนั่งพิงประตู หอบหายใจจนตัวโยน พยายามเอามือปิดปากตัวเองไว้ไม่ให้ส่งเสียง ข้างนอกนั่นเสียงแห่งความตายกำลังบรรเลงเพลงอย่างบ้าคลั่ง ปัง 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 เปิดประตู ขอฉันเข้าไปด้วย วิน ฉันรู้ว่าแกอยู่ข้างใน เปิด เสียงเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งทุบประตูห้องผมอย่างบ้าคลั่ง ผมน้ำตาไหลพราก มือเอื้อมไปที่กลอน แต่ชะงัก ถ้าผมเปิดมันอาจจะเข้ามาด้วย ขอโทษ ฉันขอโทษ ผมกระซิบเสียงสั่น ทันใดนั้นเสียงทุบประตูก็เงียบไป เปลี่ยนเป็นเสียง ชึก ชึก เหมือนมีอะไรแหลมคม แทงทะลุเนื้อคน อึก อึก เสียงร้องครวญครางของเพื่อนคนนั้นแผ่วลง ตามด้วยเสียงลากของหนักไปตามพื้นทางเดิน ครืด ครืด ผมนั่งตัวแข็งทื่อ หูแนบกับประตูเหล็กเย็นเฉียบ ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินมาหยุดที่หน้าประตูห้อง ฟุดฟิด ฟุดฟิด เสียงจมูกสูดดมกลิ่นดังอยู่แค่คืบเดียวจากหน้าผม มันรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ แต่มันยังไม่เข้ามา จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงกุกกักดังขึ้นมาจากด้านบนหัวผม ผมแหงนหน้ามองขึ้นไปที่ช่องระบายอากาศ ตะแกรงเหล็กเริ่มสั่นระริก น็อตตัวหนึ่งค่อยๆ คลายลงมาแล้วร่นลงมาที่พื้น เคร่ง พระเจ้าช่วย มันไม่ได้จะพังประตูเข้ามา แต่มันกำลังจะมุดท่อเข้ามาหาผม
ไม่ได้การแล้ว อยู่ตรงนี้ตายแน่ ผมตะเกียกตะกายลุกขึ้น มองซ้ายมองขวาหาทางหนีทีไล่ ตะแกรงเหล็กบนเพดานเริ่มง้างออกทีละนิด แกรก แกรก เสียงเล็บขูดกับโลหะดังบาดหู เหมือนมันกำลังสนุกกับการไล่ต้อนเหยื่อในกรง ผมเหลือบไปเห็นช่องระบายอากาศอีกช่องที่อยู่ติดพื้น มันเชื่อมต่อไปยังโถงทางเดินหลัก ผมไม่มีทางเลือก ผมต้องมุด ผมกลั้นใจถีบตะแกรงด้านล่างจนหลุด แล้วพาร่างผอมๆของตัวเอง แทรกตัวเข้าไปในท่อแคบๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น แหก แหก ในท่อมืดสนิท มีแสงไฟสลัวๆส่องลอดเข้ามาจากช่องตะแกรงตามทางเดินเป็นระยะ ผมคลานมาหยุดอยู่ที่ช่องหนึ่งที่มองออกไปเห็นโซนพักผ่อนของพนักงาน ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ผมต้องเอามือปิดปากแน่นเพื่อกลั้นเสียงกรีดร้อง พื้นห้องที่เคยปูพรมสีน้ำเงิน ตอนนี้ชุ่มโชกไปด้วยเลือดสีแดงและเมือกสีดำ ร่างของเพื่อนร่วมงานผมนับสิบคนนอนเกลื่อนกลาด บางคนนิ่งสนิท แต่บางคนกำลังขยับ เสียงครางต่ำๆดังมาจากร่างของพี่ชัยรปภ.ร่างใหญ่ แกกำลังนอนคว่ำหน้า ตัวกระตุกเกร็งเหมือนคนถูกไฟช็อต กรอบ กรอบบอ เสียงกระดูกสันหลังหักดังลั่น ผมเบิกตาโพลงมองดูร่างของพี่ชัยที่ค่อยๆลุกขึ้น แต่แกไม่ได้ลุกด้วยขา แกใช้แขนทั้งสองข้าง และขาที่หักพับกลับหลัง ยันตัวขึ้นมา เหมือนกับแมงมุม เสื้อเครื่องแบบรปภ.ฉีกขาดออก เผยให้เห็นแผ่นหลังที่มีกระดูกแหลมคมงอกแทงทะลุผิวหนังออกมา 4-5 อัน ผิวหนังของแกเปลี่ยนเป็นสีเทาคล้ำ เส้นเลือดปูดโปเต้นตุบๆ และที่น่าสยดสยองที่สุดคือส่วนหัว หัวของพี่ชัยหมุนกลับหลังมามองทางด้านหลัง 180 องศา เอียดครึบ แกไม่มีจมูกแล้ว มีแต่รูโหว่สองรูที่พ่นควันจางๆออกมา ปากที่เคยตะโกนด่าลูกน้อง ตอนนี้ฉีกกว้างจนเห็นเหงือกสีดำ และลิ้นยาวเฟื้อยที่มีหนามแหลมคม แลบออกมาเลียคราบเลือดที่มุมปาก กรมันคำรามในลำคอ แล้วหันไปมองร่างของพยาบาลสาวที่นอนหายใจรวยรินอยู่ข้างๆ มันไม่ได้เข้าไปกินเธอ แต่มันก้มลงไปแล้วพ่นของเหลวสีดำใส่ปากของเธอ แกะ แกะอาก พยาบาลคนนั้นดิ้นพลาด ร่างกายเริ่มชักกระตุก ผิวหนังของเธอเริ่มเปลี่ยนสี เล็บมือยาวขึ้นตันตาเห็น แควก แควก เสียงเธอฉีกเสื้อผ้าตัวเองออกด้วยความทรมาน พระเจ้าช่วย เชื้อนี้มันไม่ได้แค่ฆ่าคน แต่มันเปลี่ยนคนให้กลายเป็นนักล่า พวกมันกำลังสร้างกองทัพ ติด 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 เสียงนาฬิกาดิจิทัลข้อมือของผมดังขึ้นเบาๆ เตือนเวลาชั่วโมง สวยแล้ว ในความเงียบสงัด เสียงนาฬิกาเบาๆนั่นดังเหมือนระฆังวัด พี่ชัย หรือตัวอะไรก็ตามที่เคยเป็นพี่ชัย หยุดชะงักทันที หัวที่หมุนกลับด้านของมันเอียงคอเล็กน้อย หูของมันกระดิกรับเสียง มันค่อยๆ หันหน้ามาทางช่องระบายอากาศที่ผมซ่อนอยู่ ดวงตาสีแดงฉานสองคู่นั้น จ้องเขม็งมาในความมืด สบตากับผมพอดี อิปริกคาส มันกรีดร้องลั่น แล้วกระโจนเข้าใส่กำแพงไต่ขึ้นมาบนผนังด้วยความเร็วสูง มุ่งตรงมาที่ช่องระบายอากาศของผม ผมถีบตัวถอยหลังสุดชีวิต ครืด ครืด ไป เร็วเข้าไอ้วิน เสียงกรงเล็บขูดกับตะแกรงเหล็กดังไล่หลังมาติดๆ เคร่ง โครม มันพังตะแกรงเข้ามาในท่อแล้ว
ผลัก โครม ผมถีบตะแกรงระบายอากาศหลุดออก แล้วร่วงลงมากระแทกพื้นทางเดินอย่างจัง จุกจนตัวงอ แต่เสียงขูดขีดในท่อเหนือหัว มันใกล้เข้ามาแล้ว กาส หัวของไอ้ตัวประหลาดที่เคยเป็นพี่ชัยโผล่พรวดออกมาจากช่องแอร์ น้ำลายเหนียวหนืดหยดลงมาโดนแขนผม มันแสยะยิ้มกว้างจนปากฉีก กรงเล็บยาวเฟื้อยง้างขึ้น เตรียมจะฉีกร่างผมเป็นชิ้นๆ ปัง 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 เสียงปืนดังสนั่นหูดับตับไหม้ หัวของมันระเบิดกระจุย เลือดสีดำสาดกระจายเต็มกำแพง ร่างไร้หัวของมันร่วงลงมากองข้างตัวผม กระตุกสองสามทีแล้วแน่นนิ่งไป ลุกขึ้นไอ้หนู อยากตายหรือไง มือหนาๆกระชากคอเสื้อผมดึงขึ้นมายืน จ่าชาติ หัวหน้ารปภรุ่นเก่าในมือถือปืนลูกซองยาว ใบหน้าเปื้อนเขม่าวดินปืนและเลือด ไปที่ลิฟต์ตัวหลัก เร็ว ตึก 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 เราวิ่งฝ่าดงซากศพไปตามทางเดิน จ่าครับ ข้างบน ข้างบนมันเกิดอะไรขึ้น ผมตะโกนแข่งกับเสียงไซเรน นรกแตกนะสิ พวกมันยึดโซนแล็บไว้หมดแล้ว เราเหลือทางเดียว ลิฟต์ขนส่งตัวท้ายสุด เราวิ่งมาหยุดที่หน้าประตูบานใหญ่ ป้ายเขียนว่า โรงอาหารกลาง จ่าชาติยกมือห้าม สีหน้าเคร่งเครียด ชูเงียบ แกค่อยๆ แง้มประตูออกดู ภาพที่เห็นทำเอาผมเข่าอ่อน ในโรงอาหารกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยพวกมันนับร้อยตัว พวกมันกำลังรุมถึงกินซากศพนักวิจัยอย่างหิวโหย เสียงฉีกเนื้อ เสียงเคี้ยวเลาะกระดูกดังระงมไปทั่ว แจ๊บแจ๊บกรึบกรึบ ลิฟต์อยู่อีกฝั่ง จ่าชาติกระซิบเสียงเครียด เราต้องฝ่าไป จะบ้าหรือจ่า พวกมันเยอะขนาดนั้น มึงจะวิ่งหรือมึงจะรอเป็นอาหารมัน เอานี่ แกยัดระเบิดมือลูกเกลี้ยงใส่มือผมลูกหนึ่ง ดึงสลักแล้วป่าถ้าจวนตัว ไป จ่าชาติถีบประตูเปิดพัวแล้วกราดยิงเปิดทางทันที ตุ้ม ปัง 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 เสียงกลายพันธุ์นับร้อยตัวหันขวับมาพร้อมกันหมด เสียงคำรามดังกึกก้องเหมือนโรงยิมถล่ม พวกมันวิ่งสี่ขาตะกรุยพื้นกรูเข้ามาหาเราเหมือนฝูงมดแตกรัง วิ่ง อย่าหยุดยิง ผมวิ่งหลับหูหลับตาตามหลังจ่าชาติไปติดๆ ตัวประหลาดตัวหนึ่งกระโจนใส่ผม ผมขว้างระเบิดในมือออกไปมั่วๆ บึ้ม แรงระเบิดอัดกระแทกหลังผมจนเซถลา เศษเนื้อปลิววอน ถึงแล้วกดปุ่ม เราพุ่งมาชนประตูลิฟต์ขนส่ง ผมทุบปุ่มเรียกลิฟต์รัวๆ มาสิวะ เร็วๆสิโว้ย แกรก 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 เสียงฝูงนรกนั่นใกล้เข้ามาแล้ว ห่างไปไม่ถึง 10 เมตร จ่าชาติหันกลับไป ประทับปืนลูกซองยิงต้านไว้ ปั้ง ตายซะไอ้พวกเวร ปั้ง ติ้ง เสียงสวรรค์ทรงโปรด ประตูลิฟต์เปิดออก ผมรีบกระโดดเข้าไป จ้า เข้ามาเร็ว แต่จ่าชาติไม่ขยับ แกหันมายิ้มให้ผม ที่ท้องของจ่าชาติ มีกรงเล็บของตัวกลายพันธุ์ตัวหนึ่ง แทงทะลุหลังผมออกมา เลือดสดทะลักออกจากปากแก จ้า ผมตะโกนลั่นจะพุ่งออกไปช่วย แต่จ่าชาติถีบหน้าอกผมกระเด็นกลับเข้าไปในลิฟต์ ปึ๊ก ไปซะไอ้หนู ฝากบอกลูกเมียกูด้วย แกหยิบระเบิดพ่วงใหญ่ออกมาจากเอว แล้วดึงสลักทั้งหมดพร้อมกันหมด ฝูงซอมบี้กระโจนเข้าทับร่างแกจนมิด ปิดประตู ปิดเดี๋ยวนี้ ผมทุบประตูปิดทั้งน้ำตา ประตูเหล็กค่อยๆ เลื่อนปิดลงช้าๆ ภาพสุดท้ายที่ผมเห็นผ่านช่องประตู คือจ่าชาติที่จมอยู่ในกองเลือด แสยะยิ้ม นรก รอพวกมึงอยู่ ตูม แรงระเบิดสั่นสะเทือนจนตัวลิฟต์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เปลวไฟสีส้มพุ่งแลบลับเข้ามาตามร่องประตู ก่อนที่ลิฟต์จะกระชากตัว แล้วพุ่งขึ้นสู่ด้านบนอย่างรวดเร็ว ครืด
ติง เสียงลิฟต์ดังขึ้นเบาๆ แต่มันก้องกังวานไปถึงขั้วหัวใจ ตัวเลขบนหน้าปัดหยุดที่ชั้น G ground ผมนั่งกองอยู่กับพื้นลิฟต์กอดเข่าร้องไห้เหมือนคนบ้า เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด และเศษเนื้อของจ่าชาติ ผมขอโทษจ่าผมขอโทษ คือ ประตูลิฟต์ค่อยๆเลื่อนเปิดออก แสงสว่างจ้าสาดเข้ามาจนผมต้องเอามือป้องตา มันไม่ใช่แสงนีออนสีขาวน่าสะอิดสะเอียนอีกแล้ว แต่มันคือแสงแดด ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้ และสายลมเย็นๆที่พัดมาปะทะหน้า รอดแล้ว กูรอดแล้ว ผมตะเกียกตะกายลุกขึ้นแล้วเดินโซเซออกไปสู่โลกภายนอก ศูนย์วิจัยนี้ซ่อนทางเข้าไว้ในถ้ำกลางป่าลึก ผมเดินพ้นปากถ้ำออกมา ภาพตรงหน้าคือป่าสนเขียวขจี เสียงนกร้อง เสียงใบไม้ไหว มันสงบสุขจนผมเผลอยิ้มออกมาทั้งน้ำตา ผมทรุดตัวลงนอนแผ่หราบนพื้นหญ้า แหงนหน้ามองท้องฟ้า หวังจะได้เห็นสีฟ้าสดใส แต่ทว่า รอยยิ้มของผมค่อยๆจางหายไป ท้องฟ้าเบื้องบน มันไม่ใช่สีฟ้า แต่มันเป็นสีแดงฉาน เหมือนสีเลือดผสมสนิม เมฆดำทะมึนลอยต่ำ ปกคลุมไปทั่วสารทิศ ผมรีบลุกขึ้นนั่ง มองออกไปที่เส้นขอบฟ้า ทางที่เป็นเมืองหลวง หัวใจผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม เมืองทั้งเมือง หายไปแล้ว เหลือแต่ซากตึกระฟ้าที่หักพัง และเสาควันไฟสีดำนับร้อยต้น พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า บึ้ม บึ้ม เสียงระเบิดดังกึกก้องมาจากที่ไกลๆ พร้อมกับเสียง วิว เครื่องบินรบสองลำบินผ่านหัวผมไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งระเบิดปูพรมลงไปที่แนวป่าด้านล่าง ผมยืนตัวสั่นเทา สมองเริ่มประมวลผลสิ่งที่เห็น ที่หน้าปากถ้ำมีป้ายหินเก่าๆปักอยู่ ป้ายที่ผมไม่ทันสังเกตตอนขามา ข้อความบนป้ายเขียนว่า Project Lazarus The Ark และตัวอักษรเล็กๆ ด้านล่าง มนุษยชาติกลุ่มสุดท้าย จงรักษาที่มั่นนี้ไว้ จนกว่าโลกภายนอกจะปลอดภัย ความจริงกระแทกหน้าผมอย่างจัง The Ark ศูนย์วิจัยนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทดลองยาอมตะ แต่มันคือเรือโนอาห์มันคือบังเกอร์ที่ถูกสร้างไว้เพื่อปกป้องพวกเราจากโลกข้างบนที่ล่มสลายไปแล้ว เชื้อนรกนั่นมันไม่ได้เกิดจากการทดลองของดรสมยศ แต่มันระบาดอยู่ข้างบนนี้มานานแล้ว และดรสมยศแค่พยายามจะหาทางรักษามันเพื่อกอบกู้โลกข้างบน ไม่จริง ไม่จริง ผมส่ายหัวไปมาอย่างคนเสียสติ ผมเพิ่งหนีออกจากที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก และผมทำลายมันพังยับเยินด้วยมือตัวเอง โฮ ก เสียงคำรามดังมาจากแนวป่ารอบตัวผม ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่เป็น10เป็นร้อย พุ่มไม้เริ่มสั่นสวเงาตะคุ่มๆของสิ่งมีชีวิตรูปร่างบิดเบี้ยว ค่อยๆโผล่ออกมา พวกมันข้างบนนี้ตัวใหญ่กว่าและดุร้ายกว่าพวกข้างล่างหลายเท่า พวกมันจ้องมองผม อาหารมื้อแรกในรอบหลายวัน ผมหันกลับไปที่ลิฟต์ ติด ติด ไฟหน้าลิฟต์ดับวูบลง ระบบตัดการทำงานอัตโนมัติ เพื่อป้องกันเชื้อเข้าสู่บังเกอร์ ประตูลิฟต์ปิดตายสนิท ผมยืนพิงประตูลิฟต์เย็นเฉียบ หมดทางหนี ฝูงอสูรกายเริ่มวิ่งกรูเข้ามา ผมหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้ม <sighs> สูดอากาศบริสุทธิ์เฮือกสุดท้ายเข้าปอด อากาศที่เจือไปด้วยกลิ่นคาวเลือดของจุดสุด ยินดีต้อนรับสู่โลกความจริง
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่คุณอยากให้เขานอนไม่หลับไปด้วยกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าในเงามืด สวัสดีครับ